สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ เมนูสำหรับวันนี้ก็คือยำตะไคร้กุ้งสดค่ะ พร้อมกันแล้วเตรียมกระดาษกับปากกามาจดสูตรกันได้เลยค่ะ เตรียมชามผสมนะคะ ใส่น้ำเชื่อม วันนี้เราใช้น้ำเชื่อมที่ทำจากหญ้าหวานค่ะ ใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่พริกแดงซอยค่ะ สำหรับวันนี้ใส่พริกแดงทั้งหมด 3 เม็ดค่ะ บีบมะนาวค่ะ มะนาวเราจะใช้ทั้งหมด 1 ลูกค่ะ หรือทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ตะไคร้ซอยค่ะ ใช้ทั้งหมด 3 ต้นนะคะ ใส่หอมแขกซอย 1 หัวค่ะ หลังจากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วค่ะ ต่อด้วยถั่วลิสงค่ะ ใส่ต้นหอมซอย ใส่กุ้งลวกค่ะ สำหรับกุ้งเราใช้กุ้งแชบ๊วยนะคะ แล้วก็ผ่าหลังทำความสะอาด แล้วนำไปลวก ลวกกุ้งประมาณ 30 วิค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ปิดท้ายด้วยใบสะระแหน่ค่ะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป เตรียมจานมาพร้อมตักเสิร์ฟเลยค่ะ ยำตะไคร้กุ้งสดพร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ